ท้องเบ้อเร่อเลยมีแค่สามตัวเองเหรอ ครับ L L เลยลูก นี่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 ห่วงลูกป่ะไม่ห่วงลูกเนาะนี่เนาะนี่ นี่ลูกแมวลูกแมวโอ้นี่ครับ นี่ โอ้กี่ตัวลูกกี่ตัว ฮะ กี่ตัวลูก ฮะสวัสดีครับเพื่อนๆนี่ ลาเต้คลอดลูกแล้วครับ ตอนนี้เห็นเนี่ยสามตัวนะครับ เนาะเนาะ ใช่ไหมลูกนี่สีขาวสีขาว กับสีนวลนวลหน่อยไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนครับว่าโตไปอาจจะสี สีออกเนาะแต่แรกๆสีขาว อืมตัวเล็กเลยเนี่ย โอ้ยลูกทำยังไงดีเนี่ยหืม ว่าไงลาเต้ หืม นี่ครับเดี๋ยวลองเขาตอนแรกเขาขู่นะแต่เขาจำปอนได้นะลูกมาเดี๋ยวพ่อจับหน่อยเออนี่เกาหน่อยเกาหน่อยมิน่าเมื่อเช้าไม่ออกมากินข้าวเลยครับไม่ออกมากินข้าวเลย มาคลอดลูกนี่เอง เดี๋ยวพ่อข้าวมาให้กินนะลูกเดี๋ยวพ่อข้าวมาให้กิน เนาะนี่สามตัวสามตัว นะ ดูดิตัวนี้ยังกระตุกกระดิกอยู่นะเออดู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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยน่ารักจังเลย สามตัวคอกนี้แต่ดูแล้วสวยน่าจะหาบ้านง่าย สีขาว สีขาวลูกสีขาว เดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้นะลูก ครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะเอาข้าวไปให้ลาเต้ซะหน่อยนะครับ ดูว่าจะกินหรือเปล่า โอ้กินใหญ่เลยครับเพื่อนๆนี่เอาข้าวมาให้ ไม่ได้ออกไปข้างนอกนี่ เดี๋ยวหาบ้านทั้งหมดเลยเนี่ย กินไหมลูกกินเนาะกินเนาะ ยังหวงลูกอยู่ นี่แต่คุ้นกับปอนครับก็เลยไม่ค่อยมีปัญหา ใช่ไหมลาเต้ แอบมาคลอดในห้องน้ำร้านส้มตำ ข้างๆร้านกาแฟเนี่ย ไงลูกอืมนี่จับจอง pre-order ได้นะครับลูกเขาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวหาบ้านให้นะลูกนะแล้วเดี๋ยวเอาลาเต้ไปทำหมันนะครับ เนาะเนาะ นี่เปิดเปิดเปิดแฟลชนะครับ ไหนกินข้าวลูกอ่ะอ่ะ หนูกินข้าวซะกินข้าวซะ ครับเดี๋ยวให้ลาเต้กินข้าวเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ก็น่าจะให้หย่านมก่อนครับตรงนี้ก็เขาอยู่ได้อืม เดี๋ยวจะลองหาอะไรมาปูๆให้ โอ้ไม่ต้องขู่กินข้าวกินข้าว นี่ครับเอา จะเอานี่มาปูให้เขาครับโอ้ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับตรงนี้มัน ไม่ค่อยนั่นเนาะเอาลูกเนาะเดี๋ยวพ่อปูให้เดี๋ยวพ่อปูให้ ได้นอนดีๆนอนดีๆอ่ะ นี่ทั้งหมดสามตัวใช่ไหมลูก ท้องเบ้อเร่อเลยมีแค่สามตัวเองเหรอ ครับ L L เลยลูก นี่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 ห่วงลูกป่ะไม่ห่วงลูกเนาะนี่เนาะนี่ นี่ลูกแมวลูกแมวโอ้นี่ครับ นี่ สีออกน่าจะนวลนวลหน่อยนะครับ นี่แล้วอีกตัวหนึ่งครับทั้งหมดสามตัวเนาะ นี่ครับสามตัว เนาะ ไม่รู้จะคลอดอีกหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูแต่น่าจะหมดแล้วล่ะครับ นี่ปอนเอากล่องมาปูให้แล้วครับ นี่ พักผ่อนไปก่อนนะลูกโอ้ลืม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  นี่ครับเดี๋ยวปอนเอาข้าวมาทิ้งไว้ให้เขาครับ นี่ครับเพราะว่าเพิ่งฟื้นมาเนี่ยออกไปไม่ได้ เมื่อเช้าปกติตอนเช้าจะ ออกไป หาครับนี่เงียบเลยจนถึงเที่ยงเที่ยงอ่ะก็เลยเข้ามาดูคิดว่า ต้องหาที่คลอดแล้วล่ะก็มาเจอจนได้ครับนี่ โอเคโอเค ไปก่อนนะครับ WhiteChocoCats เดี๋ยวจะอัปเดตน้องๆให้ดูนะครับผม สวัสดีครับ